สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมจะก็ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับผักสลัดตรงนะครับ แต่จะไปพาเพื่อนมาดูทำยังไงให้มีลูกค้าประจำแล้วการจะหาลูกค้าประจำเนี่ยมันต้องทำยังไงในส่วนตรงนี้ ผมทำผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยลูกค้าประจำผมก็คือร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็โรงแรม 5 ดาว แล้วมาดูครับสภาพโรงเรือนผมไม่ได้สวยเลย แต่เราขายผักผักเราต้องคุณภาพ แล้วมาดูรายละเอียดครับว่า ไปติดต่อยังไง หรือเขาจะยังไงกับเรา เขาต้องดูอะไรหรือเปล่า จ่ายสดไหมจ่ายเป็นเดือนหรือเปล่า จ่ายเป็นเช็คเป็นยังไง ผมมีหลายที่หลายแบบครับเดี๋ยวขออนุญาตสับกล้องแล้วมาดูครับว่าลูกค้าประจำมันต้องเริ่มยังไง มาดูครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ดูต้นผักเล็ก ๆทำคลิปนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเนี่ยตะวันตรงหัวเลย มาจากส่งผักทีนี้ผักผมที่สวนอาจจะไม่เยอะนะเพราะผมมีลูกสวนทำให้เนาะทีนี้มาดูครับ อย่างแรกถ้าเราจะหาลูกค้าเกี่ยวกับผักสลัดเราต้องไปที่ไหน ใกล้ตัวเลยตลาดนัด คนที่ทำแม่ค้าสลัดโรแม่ค้าสลัดโรเนาะก็ใช้ ร้านอาหารซูชิก็ใช้ ร้านอาหารญี่ปุ่นใช้ ร้านชาบูใช้ โรงแรมใช้ ทีนี้เขาใช้อะไรบ้างจากประสบการณ์ผมนะ แม่ค้าสลัดโรสองอย่างแค่นั้นครับ Red Oak กับ Green Oak ร้านซูชิสองอย่างเหมือนกัน Red Oak กับ Green Oak ร้านอาหารญี่ปุ่นบางร้าน Red Oak Green Oak แล้วก็ฟินเลย์บางร้านที่มีการทำสลัดซีซ่าด้วยก็จะเป็น Green Cos ด้วย หรือบางโรงแรมอย่างของผม โรงแรมอมารีที่อยู่ในสนามบอลบุรีรัมย์ก็ใช้ Butterhead ด้วย แต่ Red Oak Green Oak ฟินเลย์เนี่ยยืนพื้นเลยนะครับ ยืนพื้นมากๆ โดยเฉพาะ Red Oak กับ Green Oak อันนี้เขาใช้แน่นอน แล้วทีเนี้ยถ้าเราจะหาลูกค้าประจำเราต้องทำไง ถือผักไปเลยครับ อย่าถือไปฤดูหนาวนะครับ ฤดูหนาวเนี่ย ใครก็มีผัก ถือไปฤดูร้อนฤดูฝน มันหาผักยากมาก แล้วบางที่ราคามันสูงปี๊ดเลย เดี๋ยวราคาผมคุยด้วยนี้ ถือผักไปให้เขาดู แล้วเอาไปให้ผักให้เขาชิม แล้วถามเขาว่าเราบอกเขาว่าเรามีผักตัวนี้ ร้านต้องการไหม ถ้าร้านต้องการ ร้านใช้วันละอย่างละประมาณเท่าไหร่ แค่นั้นครับ คุยแค่เรื่องราคา แล้วก็เรื่องความต้องการของลูกค้า แล้วก็ราคาผมนะ ก็100เดียว120ก็แล้วแต่ครับร้านไหนแบบไหนยังไงก็คุยเอาในส่วนตรงนี้ ทีนี้ พอเรารู้ว่าลูกค้าต้องการเท่าไหร่ วันละเท่าไหร่ สมมติว่าเขาเอา Green Oak Red Oak สมมุตินะ อย่างละ 5 โลต่อวัน เราแค่ผลิตยังไงให้มันได้วันละ 5 โลต่อวัน สมมุติว่าเราผลิตของเราน้ำหนักไม่ดี ต้องวันละ 10 กล่อง ถ้าวันละ 10 กล่อง เพื่อนๆตีกลมๆเลยครับ มันจะอยู่ในเนี่ย ในกล่องจริงผมไม่มีการอนุบาลนะ จากตรงเนี้ยมาลงกล่องจริงเลย ผมกะกลมๆว่าเขาอยู่ในนี้ 1 เดือนคือ 30 วันหรือ 4 สัปดาห์อยู่ในนี้ 4 สัปดาห์ เราต้องมีกล่องเนี่ย4ชุด 10คูณ4 40 กล่อง ต้องมี 40 กล่อง เราก็เวียนปลูกไปเรื่อยๆครับโอ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่ 40 กล่องนะครับ ถ้าเราเก็บ ทุกวันวันละ 10 กล่อง 13 30 เพื่อนๆต้องมี 300 กล่องเลยนะ ถ้าเพื่อนๆเก็บวันละ 10 กล่องนะ สมมุตินะ แล้วเพื่อนๆเพาะก็เพาะเป็นสัปดาห์ก็ได้ สัปดาห์ละ 70 กล่อง หรือ 5 วันครั้งก็ได้ ครั้งละ 50 กล่อง แค่นั้นครับ แล้วก็เวียนปลูกไปเรื่อยๆ เราก็จะมีผักขายทุกๆวัน วันละ 10 กล่อง โดยที่เราไม่ต้องเพาะทุกวันหรอกครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง 40 วันขาย 30 วันขายผักโตเก็บขาย แต่เรามาดูที่ว่า เราเก็บผักขายทุกๆวันละกี่กล่อง ถ้าวันละ 10 กล่อง เพื่อนๆต้องมี 300 กล่อง ถ้ากล่องละโล เพื่อนๆก็จะได้แค่วันละ 10 โล แต่ 10 โลก็คือ 1,000 บาท แต่ตามความเป็นจริงเนี่ย1กล่องมันทะลุ 1 โลแน่นอนครับ ถ้าปลูกอย่างผมนะ สไตล์ผมเนี่ย ผมยังช่วงหน้าหนาวเนี่ย กล่องหนึ่งผมตีไปเลยครับ2โล2โล2โลอย่างเงี้ยนะ ช่วงนี้ก็จะตีแค่ว่าต้นละ2ขีดก็ประมาณ 5 ต้นโล 5 ต้นโล ในช่วงนี้ผมทำคลิปตอนนี้วันที่น่าจะ 23 24 นี่นะฮะ มีนาปี 68 ผักจะหนักประมาณนั้น แต่ช่วงนี้เอาของลูกสวนส่งนะครับ ที่สวนไม่มี เพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ไม่มีผักลง เพราะเอาให้ลูกสวนลง เพราะผมไม่ว่างไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เพราะงานผมเยอะ แค่นั้นครับ แล้วทีนี้การจ่ายเงินของแต่ละร้าน หรือการส่งของของแต่ละร้าน บางร้านสัปดาห์ละ2ครั้ง บางร้านทุกวัน บางร้าน ก็ทุกสัปดาห์ ก็แล้วแต่ครับคุยกันเอา บางร้าน ผมยกตัวอย่างร้าน A แล้วกัน ส่งเอา Red Oak Green Oak Finlay ครั้งละอย่างละ6โล เขาก็จะใช้สัปดาห์ละ2ครั้ง เราก็ไปวางแผนปลูกเลยครับ แค่นั้นอย่างผมบอกกันแหละ ว่าเราต้องเริ่มต้นจากการดูที่ว่าลูกค้าต้องการเท่าไหร่แล้วก็มาวางแผนปลูก ถ้าตรงนี้เพื่อนๆคนใดไม่เข้าใจผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปโทรมาคุยได้ครับปรึกษาฟรีผมไม่คิดตังค์หรอก ก็ลองมาคุยได้เพราะเพื่อนๆปลูกก็ไม่เกี่ยวกับผมหรอกแต่ว่าเพื่อนๆเอาไปเนี่ย มันทำให้เพื่อนๆมีรายได้เสริม อาจจะเป็นรายได้หลักเป็นอาชีพหลักเหมือนผมตอนนี้ก็ได้เพราะผมทำสวนเกษตรผสมผสานก็จริงแต่รายได้หลักผมคือผักสลัดครับ ส่วนฝรั่งกิมจูหรืออื่นๆได้ไม่เท่าผักสลัดหรอกครับผักสลัดได้วันก็คือ ก็เฉลี่ยวันละ20โลเพราะของผมด้วยของลูกสวนด้วยมันก็จะอยู่ประมาณนั้นส่วนช่วงนี้นะครับแค่นั้น ทีนี้พอมีลูกค้าประจำ สิ่งหนึ่งที่เราคิดก็คือเขาต้องซื้อของถูกผมบอกเลยนะครับ เพื่อนๆจะขายโลละ80โลละ100โลละ120โลละ140ก็ช่าง ถ้าร้านที่เพื่อนๆส่งอ่ะวันหนึ่งเขาขายได้เนี่ยหลักหลายหมื่นอยู่แล้วครับบางร้านร้านใหญ่ๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นแสนหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะ ซึ่งราคาผักมันต่างกันแค่เศษนิดเดียวแต่มันไม่ใช่ว่าเขาซื้อด้วยราคาถูกนะครับเขาซื้อตรงที่ว่า เรามีผักให้เขาตลอดหรือเปล่า แล้วผักเราคุณภาพหรือเปล่าคุณภาพผักนี่ดูจากใครเรากำหนดเองครับอย่างผมเวลาผมไปส่งร้านอาหารเนี่ย เราจะรู้เลยว่า แต่ละร้านเนี่ยต้องการผักแบบไหน ประมาณไหน ยังไง บางร้านใช้ห่อต้องใช้ผักตัวไหน บางร้านแค่แต่งจาน บางร้านแค่อย่างนั้นอย่างนี้ เราจะรู้ด้วยตัวเองว่าเราต้องทำผักแบบไหนให้เขา มันอยู่ที่ตัวเรานะครับ คุณภาพผักเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องมีผักทุกครั้งที่เขาเรียก อันนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะอย่างผมช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วง MotoGP เนาะบุรีรัมย์ ซึ่งที่ใช้ผักมากที่สุดเลยก็คือในส่วนของผมนะขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะในสนามบอลอมรีนะครับโรงแรมอมรีใช้เยอะมาก แต่พีคกว่านั้นครับมีที่ใช้เยอะกว่าอีก ก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นอีกร้านหนึ่ง ใช้เยอะกว่าอีก ซึ่งผมจริงๆนะผมไม่คิดว่าเขาจะใช้เยอะขนาดนั้น แต่เราก็ปลูกตามรอบไปนั่นแหละ โอ้ช่วงนั้นก็ดึงผักกันจ้าละหวั่นเลยนะครับ ก็คือ <laughs> บางทีต้นเล็กไปก็มีก็บอกร้านนั้นบอกไม่เป็นไร ได้ใช้ได้เราก็โอ้โหเราไม่คิดว่ามันจะใช้ผักเยอะขนาดนั้น แต่ข้อดีของผมอย่างหนึ่งคือเวลาผมไปร้านอาหารญี่ปุ่นหรือโรงแรมเนี่ย เขาอยากได้อะไร ผมเป็นอย่างนี้ทุกร้านนะครับพอไปถึงปุ๊บผมชื่อเล่นติ๊กเนาะเขาเรียกติ๊กมานี่หน่อยมีอะไรครับพี่ พี่อยากได้แตงกวาญี่ปุ่นอยากได้มะเขือเทศราชินี ได้ครับเดี๋ยวผมทำให้โดยที่ยังไม่รู้จะทำยังไง แต่เคยทำครับก็ตอบตกลงเข้าไป ส่วนอีกโรงแรมหนึ่ง จูงมือไปในครัว ติ๊กทำตัวนี้ให้พี่หน่อยอะไรครับ เขาบอกชื่อผมจำไม่ผิดนะพาสลีย์ไทม์แล้วก็อะไรผมไม่รู้หรอกแต่ลูกสาวรู้จักวันนั้นลูกสาวไปด้วยก็เลยถ่ายรูปมาคือ เป็นวัตถุดิบที่ใช้กับอาหารยุโรปใช้กับอาหารฝรั่ง ผมก็ เขาบอกว่าเราฝืนธรรมชาติปลูกผักสลัดทั้งปีได้ตัวนี้ไม่น่ายากผมก็ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมลองดูถ้าทำได้ส่วนราคาผมไม่รู้นะครับ <laughs> โรงแรมซื้อเท่าไหร่พี่เสนอราคามาเลยผมไม่ซีเรียสหรอกแต่เดี๋ยวผมทำให้เพราะดูไปไม่น่ายากหรอกก็เดี๋ยวจะลองดูครับถ้าทำได้ต้องทำนะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูว่าผมจะต้องไปทำโรงสลัดเพิ่มอยู่ฝั่งนู้นอีก น่าจะทำสำหรับปลูกแตงกวาญี่ปุ่น มะเขือเทศราชินีแล้วก็ ผักที่ใช้กับร้านอาหารยุโรปเพราะตัวนี้ไม่น่าให้ลูกสวนทำให้ลูกสวนเล่นผักสลัดให้เราดีกว่าเพราะว่าถ้าทำตัวนั้นด้วยผมกลัวว่ามือเขาไม่ถึงเดี๋ยวไม่ได้เราทำเองดีกว่าในส่วนตรงนั้นมันยากหน่อยโอ้นอกเรื่องเลยก็นี่ฮะเวลาเรามีลูกค้าประจำเขาต้องการอะไร เขาอยากได้อะไรเขาจะจูงมือเราเข้าไปในครัวเลยนะครับแล้วก็บอกว่าอยากได้ตัวนี้ทำตัวนี้ให้หน่อยส่วนราคาแล้วแต่เราหรืออย่างผมบางทีผมไม่รู้จักกำหนดราคายังไงอย่าง ที่ไปใช้กับอาหารยุโรปผมบอกพี่กำหนดราคามาเลยผมไม่ซีเรียสหรอกครับเพราะยังไงพี่ก็ไม่โกงผมหรอกผมก็พูดกันง่ายๆอย่างเงี้ยฮะ ก็ตามนั้นครับเดี๋ยวก็จะเริ่มทำถ้าทำได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้เพื่อนดูเผื่อเพื่อนคนใดสนใจแล้วก็ดูวิธีการทำผมไปปรับใช้เพราะว่า จริงๆอย่างผมทำผักสลัดเนี่ยผมขายให้ร้านอาหารกับโรงแรมผมไม่ได้ขายแค่ผักสลัดนะครับ มีฝรั่งฝรั่งก็ไป ฝรั่งกิมจูผมเนี่ย แล้วก็มะพร้าวถ้าออกลูกทักบอกเขาเขาก็เอามีอะไรเขาเอาหมดครับในสวนผมเพราะว่าผมอย่างนึงเพื่อนๆหลายคนก็คิดว่าส่งโรงแรม5ดาวต้องมีใบเซอร์ไหมมันคืออะไรผมบอกเลยนะของผมผมไม่มีแต่ ของผมเจ้าของโรงแรมมาเอง มาเป็นรถตู้เลยครับตอนนั้นผักปลูกน้อยมากในสวน สารภาพเลย แล้วก็เขาก็มาบอกว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้ แล้วก็ทำได้ครับพี่ผมเคยทำอยู่แล้ว ก็ทำเพิ่มให้ ก็ขอเวลาเขาไม่ใช่ว่าเราคุยวันนี้ต้องมีผักส่งเลยนะครับ บอกเขาไปว่าขอเวลาสัก 45 วัน 50 วัน ยิงบวกไปเลย 50 วันเลย เพราะเราต้องหาเมล็ดพันธุ์ด้วย บางทีเพาะขึ้นไม่ขึ้นเกี่ยวกับชนิดที่เราไม่เคยปลูกด้วย ก็คุยเผื่อเวลาไว้ ก็บอกเขาไป ราคาก็เอาตามที่เราพอใจที่เขาพอใจที่คุยกันได้ ผมร้านอาหารกับโรงแรมเวลาผมเสนอราคาไปเขาไม่ต่อผมสักคำบางทีผมบอก120ผมเผื่อเขาต่อ100เนาะ ไม่ต่อได้ค่ะ ผมเอาดีใจจัง <laughs> บางร้านได้120เฉยเลย ก็ไม่เป็นไรครับ มันอยู่ที่คุณภาพผักที่เราให้เขาแล้วก็ความจริงใจมากกว่า อย่างช่วงเนี้ยของผมกับลูกสวนเนี่ยสิ่งที่ขาดคือ Red Oak ในช่วงเนี้ย ผมว่าเนี่ยวันนี้วันจันทร์ ผมว่าออเดอร์มาบ่ายๆนี่แหละเดี๋ยวสั่ง Red Oak มาด้วย ผมว่ามีร้านหนึ่งเอาแน่นอนอย่างละ6โลเนี่ยผมว่าน่าจะมี Red Oak ให้เขาแค่3โลก็บอกเขาว่าพี่ครับรอบนี้ Red Oak มีน้อยหน่อยเพราะว่าปัญหามันเกิด อาจจะบอกว่า บอกตรงๆนั่นแหละครับ บอกว่ามันไม่ค่อยโต Red Oak ช่วงนี้แล้วจริงๆอะเพาะผิดเป็น Green Oak ครับ เทเมล็ดผิด ไม่ได้ดูชื่อซองเลยเห็นแต่ช่วงนี้ใช้เมล็ดสีเหมือนกันนี่จัดเต็มเลยแหมที่ไหนได้ <laughs> เป็น Green Oak ทั้งคู่เลยขาด Red Oak ไปรุ่นหนึ่งก็บอกเขาแต่รอบหน้าก็มีชดเชยให้เขา ไม่ต้องห่วงนะครับ บางตัวมีบางตัวไม่มีบอกเขาไปเลย เชฟแต่ละร้านเขาเก่ง เขาปรุงสรรได้หมดเลยครับเขาจัดสรรได้หมดว่าจะใช้ตัวไหนแทนตัวไหนได้นะเขาเก่งอยู่แล้ว เรามีไม่มีบอกเขาตรงๆ ไม่ต้องโกหกว่า โอ้อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ทันบอกเขาเลยพี่ครับโตไม่ทันพี่ครับโตช้า พี่ครับพายุพัดโรงผักสลัดถล่มผมมีครับบอกเขาหมด เดือนหนึ่งครับพี่โรงผักสลัดถล่มก็มีครับเพราะเมื่อก่อนผมทำโรงแบบเนี้ยซ้ายขวาฝั่งนู้นเลยก่อนที่จะมีลูกสวนเนาะ พายุมาถล่มเลยฝั่งนู้น ก็ตอนนั้นน่าจะเพิ่งลงได้แค่ประมาณ180กล่องนะฮะโอ้โหเรียบร้อยเลยแล้วมันตกลงในคลองครับ ต้องลงไปเก็บ ท้อเลย โอ้ชีวิตเนาะไอ้กำลังจะเริ่มต้นทำไมมันพูดภาษาขี้เหร่หน่อยบัดซบจังเลย อะไรอย่างนี้ อ่ะปรับใช้เอานะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ถ้ายังไงก็คุยกันเอาครับ ระหว่างเรากับร้านอาหารกับลูกค้าอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พอดีแบตเตอรี่มันไม่ไหวแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้ เพราะว่าผมอะต้องขายผักตลอดทั้งปีทุกฤดูต้องมีผักให้เขาครับ มันก็จะต้อง fix หน่อยเรื่องปุ๋ยเรื่องเมล็ดพันธุ์เพราะตรงนี้สำคัญอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว เดินอ้อมไปขึ้นรถ เอากล่องไปส่งลูกค้า นู่นบนรถ